สวัสดีค่ะ ร้านริบบิ้นพวงมาลัยคุณจอยนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนเทคนิคการร้อยเกสรแบบง่ายๆนะ หลายคนค่ะที่ทักเข้ามาสอบถามเนาะว่าทำยังไงถึงจะแทงเข็มทะลุริบบิ้นแบบง่ายๆนะคะ เออบางคนมีปัญหาที่ว่าแทงเข็มยากเนาะ เออนะคะ เราอันดับแรกเลยนะ จอยจะมาให้ดูนะคะ อันนี้เป็นด้านที่เรายังไม่ได้ประกอบเนาะ อืม เราจะสังเกตว่าเวลาเราประกอบเสร็จแล้วค่ะ เราจะมีแม็กนะคะ เอ่อ อยู่สอง อยู่สองอันนะ จุดที่เราจะร้อยค่ะ ก็คือเหนือลูกแม็ก ประมาณกลางๆหน่อย กลางๆริบบิ้นนะคะ ก็คือเอาปากกา mark mark ไว้ให้ดูแล้วนะคะ แต่ของจริงไม่ต้อง mark มานะคะ อันนี้จอยทำไว้ให้แค่ดูเฉยๆนะคะ ก็จะประมาณจุดนี้ จุดที่เราจะร้อย จุดที่เราจะแทงเข็มนะคะ เพราะถ้าคุณแทงเข็มชิดติดแม็กจนเกินไปเนี่ย เข็มโดนเหล็กทำให้เราอ่ะแทงทะลุยาก แทงเข็มยากนะคะ เออ หรือเราจะร้อยใต้ลูกแม็กก็ไม่เอา งานที่ถูกต้องนะคะ ก็คือจะต้องร้อยประมาณนี้ จุดนี้นะคะ เหนือลูกแม็ก เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะ อันดับแรกเลยค่ะ ม้วนปลายเกสรปิดลูกแม็กให้หมดค่ะ ค่อยๆหมุนและดันนะคะ ดันให้ปลายเกสรค่ะตวัดขึ้นมา เห็นไหมคะ อืม เอาให้มันตวัดขึ้นมาประมาณนี้ เกสรเราจะได้ตูมแล้วก็แน่นด้วยนะ อ่าค่ะ งอดอก งอสายรอนะคะ จุดที่เราจะแทงเข็มอะค่ะ เข็มมันจะโผล่มาประมาณช่วงนี้นะคะ เออ แล้วก็จะเอียงเข็มนิดนึงระหว่างที่เราแทงนะคะ คราวนี้เรามาดูด้านใน มองหาเงาลูกแม็กให้เจอนะคะ หาจุดที่เราจะร้อยเห็นไหมคะ รอยปากกาที่จอย mark เอาไว้ อันดับแรกเลยนะคะ คุณจะต้องมองหาเงาลูกแม็กให้เจอก่อนนะ แล้วคุณถึงจะหาจุดที่เราจะร้อยได้ เพราะของจริงเราไม่ได้มา mark ปากกาไว้แบบนี้นะคะ อ่า จับงานให้แน่นค่ะ มองหาจุดที่เราจะร้อย พอเจอแล้วนะคะ เอาเข็มไปจิ้มไว้ก่อนค่ะ เอียงมือ อ่า โทษทีค่ะ เอียงเข็มนิดนึง หมุนข้อมือค่ะ แล้วหยุด แล้วก็ออกแรงดัน เห็นไหมคะ เข็มมันจะโผล่เข้ามาแบบนี้ง่ายๆเลยนะ แทงง่ายๆ นิ่มๆนะคะ เออ ค่อยๆสาว เอาให้ปมชนกับริบบิ้น สมมุติว่าถ้าเกสรระยับก็เอาเข็มวนเบาๆนะคะ อ่ะ มา คราวนี้ลองมาดูจุดที่เราร้อย เห็นไหมคะ ก็จะประมาณนี้ อืม เกสรมันก็จะตุ้มๆแน่นๆพอดีนะคะ สวยพอดีเลยนะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับวิธีการทำยังไงนะคะ ทักเข้ามาสอบถามใน inbox ได้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำคลิปเทคนิคการประกอบงานริบบิ้นพวงมาลัยง่ายๆออกมาให้ดูอยู่เรื่อยๆนะคะ ยังไงต้องขอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ร้านเราด้วยนะ ขอบคุณมากๆค่ะ